เดี๋ยวเรามีความลับจะแฉอีกเรื่องหนึ่ง ยังมีคราบเลือดอีกจุดหนึ่งสำหรับใครบางคนเดี๋ยวจะบอกให้รู้ ผมคิดว่าคนบนเรือเนี่ยมีอยู่หนึ่งคนน่ะนอนไม่หลับผมว่ามาหลายเดือนแล้วเพราะคนคนนี้เป็นบุคคลที่ไม่เคยพูดอะไรกับใครเลยเก็บตัวเงียบและรองเท้าคนนี้บังเอิญมันเปื้อนเลือดก็เห็น เรื่องคราบเลือดเนี่ยนะครับ วันนี้ดิ้นกัน ทั้งตำรวจทั้ง นะผู้ต้องหาบนเรือ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงดิ้นรนกันขนาดนั้น นะครับวันนี้เรามาแบบเดี๋ยวเรามีความลับจะแฉอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งพี่น้องประชาชน ต้องติดตามวันนี้นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนอยากรู้นะครับยังมีคราบเลือดอีกจุดหนึ่งสำหรับใครบางคนนะ เดี๋ยววันนี้รู้นะครับเดี๋ยวจะบอกให้รู้นะ ยังมีคราบเลือดอีกคนหนึ่งนะที่ไม่ใช่ผู้หญิงนะทีเนี้ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลก ที่เราจะล่วงรู้ความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คนทั่วไปไม่รู้ แต่ชมรมอาชญากรรมรู้นะครับแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ อย่างเช่นคราบเลือดเนี่ยนะครับ2จุดเนี่ย บนเสื้อผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยว่าเป็นใคร วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย นะที่ออกรายการโหนกระแส จนกระทั่งมีคนออกมาเปิดตัวอย่าง เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กนะเรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กนะครับ นะ นอกจากนี้เนี่ย เรายังมีอะไรให้เล่นอีกเยอะ การที่จะเปิดอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นหรอกครับ คือขนาดนี้ ผมคิดว่าคนบนเรือเนี่ยทั้ง5คนเนี่ย มีอยู่1คนน่ะนอนไม่หลับผมว่ามาหลายเดือนแล้ว เพราะคนคนนี้เป็นบุคคลที่ไม่เคยพูดอะไรกับใครเลย เก็บตัวเงียบ เคยนั่งเรือแล้วนั่งมองแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่คนเดียว มองในแม่น้ำเจ้าพระยาแบบมีปริศนา และรองเท้าคนนี้ บังเอิญมันเปื้อนเลือด รองเท้าคนนี้มันเปื้อนเลือด มันเปื้อนเลือดแล้วมันบอกว่าเป็นเฮโรบอย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า หลักฐานชิ้นเนี้ย ชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้เก็บมาหรือเปล่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ไอ้รองเท้าเปื้อนเลือดเนี่ย มันมีอยู่ในสำนวนไหม เหมือนที่เรา รับข้อมูลมา ว่า มีคนคนหนึ่งเนี่ย พบคราบเลือด นะ2จุด อยู่ที่เสื้อผู้หญิงคนหนึ่ง ในคืนวันเกิดเหตุ นักข่าวก็ไม่เชื่อผมเอาผมหาว่าผมมโน เอาผมมั่วเอาว่าผมหิวแสง อย่าได้แสง ได้เป็นไงล่ะครับ วันนี้กระจ่างชัดแล้วยังครับพี่ๆสื่อมวลชน ที่อยู่ตรงข้ามผมที่พยายาม บอกว่าผมหิวแสง แล้ววันนี้ชัดเจนแล้วยังครับว่าเขาสารภาพกันเองโดยที่ผมไม่ต้องไปทำอะไรเลย เอาละทีนี้มาคนสำคัญ น้ำแข็งบอกว่า เสื้อที่ฉันเปื้อนเลือดเพราะฉันยืมน้องแตงโมมาใส่ ฉันยืมมาตั้งแต่ปี64นะน้องแตงโมใส่เสื้อวัน ที่ Club Friday เนี่ยวันที่25 ธันวาคม 2564และน้องแตงโมเนี่ย ประกาศขายเสื้อที่เปื้อนเลือด เหลือเชื่อเนาะ น้องแตงโมเนี่ยเป็นดารา ชื่อเสียงโด่งดัง นะ แล้วไปออก Club Friday ครั้งเดียวใส่เสื้อดังกล่าวเนี่ยนะ แล้วก็ ไม่ได้ซักผ้าเลย ไม่ได้ซักเสื้อเลย ถูกไหม ผมก็งงเหมือนกันนะไม่ได้ซักเสื้อเลย นะครับนะ มีคน เป็นญาติก็ไม่ใช่ นะ ผมบอกให้เลยว่า ไอ้คนที่ยืมเสื้อมาใส่ได้เนี่ย ถ้าเปื้อนเลือดเนี่ยแล้วจะยืมมาใส่ทำไม นะข้อหนึ่งนะ ยืมเสื้อมาใส่เนี่ยถ้าเปื้อนเลือดแล้วจะมาใส่ทำไมในวันที่เกิดเหตุ คุณไม่ใช่คนยากจน นะ ถึงขนาดไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ นะครับนะ จึงต้องไปยืมเสื้อคนอื่นมา ผมบอกให้เลยว่าวันนี้คนไทยทั้งประเทศนะไม่เชื่อคุณหรอก มีแต่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเท่านั้นแหละ ที่เขาเชื่อคุณ ผมถามคนไทยทั้งประเทศมีใครเชื่อไหมเชื่อน้ำแข็งไหม ว่าไปยืมเสื้อน้องแตงโมมาเนี่ย ที่เปื้อนเลือดเนี่ย นะครับนะ แล้วผมถามคุณอีกข้อนะ เสื้อตัวนี้น้องแตงโมเนี่ยสับในรายการ Club Friday นะครับนะ แล้วก็ออกรายการแค่ครั้งเดียวเลยวันที่25 ธันวาคม 2564 ผมถามว่า แล้วเสื้อตัวนี้ จะไปติดเลือดตอนไหนอะในเมื่อน้องแตงโมไม่ได้ใส่แล้ว ใส่วันนั้นวันเดียวแล้วก็ไม่ได้ใส่แล้ว แล้วเสื้อน้องแตงโมจะติดเลือดที่ไหนมาอ๋อติดเลือดยุงเหรอ นะคุณจะบอกว่าติดเลือดประจำเดือนอีกนะ วันนี้คุณน่ะ แก้ตัวน้ำขุ่นๆนะ ผมบอกให้เลยว่าแก้ตัวแบบน้ำขุ่นๆ ผมไม่แปลกใจหรอกครับ ผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลย ว่าเป็นคุณ พวกคุณเนี่ยออกมาวันนี้ในการโหนกระแสเนี่ย ผมรู้มาว่าคุณเสนอตัวออกรายการเอง อยากจะมาแก้ต่าง ที่ผมพูดถึงเรื่อง เสื้อเปื้อนเลือดก็เรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าเรายังมีเรื่องที่ผมบอกนะครับว่า เราพบคนคนหนึ่งเนี่ยนะปรากฏว่ามีรองเท้าเนี่ยเปื้อนเลือดนะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่รู้อยู่ในสำนวนหรือเปล่านะแต่เอาละ ลองไปติดตามดูแล้วกัน นะครับนะว่า มีรองเท้าเปื้อนเลือดไหมนะสำหรับผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ